เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับดีแล้วเข้าสู่ Palworld นะครับ part ที่2นะครับ part นี้นะผมว่าผมจะไปทำปืน แล้วก็ไปหาจับอันดับแรกผมทำปืนก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปจับโปเกมอน ขาดอีกแค่เวลเดียวเลยเจ๊ปะ เราไปเก็บเวลกันในโซนของป่าดีกว่า แต่มันเวลเยอะว่ะ นะผมไปฆ่าบอสตัวนี้ก่อน เอาแล้วบอสเขาอยู่ไหนอะ อ๋อต้องกดเหรอชี้มา โอ้ยเดี๋ยวไปลูกพ่อจัดการ มาดิ มาดิหน้าไม้ว่ะมาดิ มาดิ มาดิทำไมดนตรีมันไม่มีวะ <laughs> รู้สึกแห้งๆไงไม่รู้ดนตรีไม่มี มาดิทีละตัว ตายตายหนึ่งแตกหนึ่ง เดี๋ยวไหนอีกตัววะ มาลูกน้องผมไม่สนใจเอาไอ้นี่ดีกว่าเอาบอสดีกว่า มาดิ อุ๊ย ไหวไหม ไหวไหมนะลูกน้องเราเหมือนจะไม่ไหวโอเค เอาจะตายไม่หมดวะ มา มา มาดิมาดิ อุ๊ย นี่ระยะแบบเผาขนนะแบบ ถึงไม่โดนเฮ้ยได้หัวเทียน3อ่ะ ผมลืมผมจะหัวเทียนไปคราฟอะไรวะ เดี๋ยวตามเคลียร์บอสให้หมดเลยมีตรงไหนบ้างเอาเป็นว่าตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่ะเวล23ไปเลยไอ้หนุ่มออกมานะหวังว่าเขาจะไม่โหดมากนะอุ้ยไอ้ตัวนี้ที่ว่าที่ตอนผมเดินเปิดแมปแล้วแบบเจออ่ะโอ้โหผมอยากจับแม่งมากเลยตัวเนี้ยแต่แม่งตายดิ มารอบนี้ไม่พลาดต้องจับไปได้ครับรอบนี้ ต้องได้อ่ะบอกเลยต้องได้ต้องได้ เฮ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน มาดิ โอ้โหหน้าไม้ <laughs> หน้าไม้มันยิงช้ามากเลยแต่แค่มันแบบมันแรงเฉยๆมันช้ามากเลยนะ เฮ้ยทอมแบทจะตายเฮ้ยโดนอย่านะเว้ย มาดิ มาดิ เอาหน่อยไปละ ดีดีดีเลงเราดีเลงเราดีมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนมันจะได้ไม่ตีโปเกมอนเรา มาดิ ทอมแบทสู้เขาลูกพ่อ ลูกพ่อยิงไม่โดนเลย ลูกพ่อยิงไม่โดน อย่า นี่มาเลงเรามาเลงเรา มาเลงเรา นั่นแหละสวย มานั่นแหละสวย ไม่เก่งเลยว่าคิดผิดคิดถูกก็จะจับมัน เฮ้ยโอ้โห มาดิ จับได้ยังวะเดี๋ยว โอ้โห 1% ให้ตายเถอะ ทำไมโอกาสจับมันน้อยจังวะ เดี๋ยว โอ้ยโดนว่ะเดี๋ยวเรียกทอมแบทกลับก่อน เอาเป็นอันนี้ไปเฮ้ยไม่ได้จับเว้ย ตัว มาดิตัวเก่งกูมาแล้วเฮ้ยโอ้โหโดนเต็ม มาดิ อีกทีไหมเอาทีไหม เอาทีไหม เอาทีอุ้ยโอ้ยโดนระวังระวังระวังโดนไปที่ตาย ได้ไหม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อุ้ย เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยจะจับได้อยู่แล้วตายดิ กลับเลยเอาแล้ว ได้ของเพิ่มปะนี่จะเกิดใหม่อีก1 ชั่วโมงโอเค เหลือ50 นาทีนะเดี๋ยวค่อยมาจับเขาเลยมาต่อไปเราไปไหนดีตรงนี้เหรอเฮ้ยนี่ว่า17เอง ไม่โหดไม่โหดนะตรงนี้โอเคเดี๋ยว <coughs> เจอกันเลย เจออะไรวะมานี่เลย เฮ้ยทำอะไรไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มยืนทำอะไรอ่ะ ไม่ผิดตัวไม่ผิดตัวไปจัดการมันลูกพ่อมาดิ เอาแล้วลูกพ่อไปไหนอะเอาไอ้เชี่ยมันหายไปไหนอะ เออมานี่ดิ อุ้ยมันยิงแรงอยู่นะแม่งทีเดียวเกาะหายเลย เกาะหายดิ เกิดอะไรเขียวๆในปากเอ้ย อะไรที่อ๋อ เอาไม่โดน เฮ้ยไม่ได้แดกว่ะ เองมันกระจอกเกินเลยดิ จับดีไหมที่บ้านอยู่2 ตัวแล้วจับดีไหม เวล17เลยนะแต่เรามีแบบโหดกว่าดิฆ่าแม่งเลยแล้วกัน โอ้ยพีขึ้นโคตรเยอะ ได้อะไรมาอ่ะ ไม่ได้อะไรเลย เอาว่ะ dungeon เวล13ได้อยู่นะเข้าไปฆ่าบอสอย่างเดียวพอตัวอะไรอ่ะ โอ้คิดว่าตัวอะไรแม่งเอ้ย ไอ้กระจอกนี่เอง มาลูกพ่อไปบูเลย บูเลย จับดีไหมเขาเป็นบอสอ่ะเออนั่นน่าสนใจนะจับเก็บไว้เฉย จะได้สะสมคอลเลคชัน เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ได้ไหมเนี่ยเก็บก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้จับอีก เอา อ่ะ ใครจะไปคิดว่าแม่งจะตาย ตรงนี้เหรอ45ไม่ไหวอะ ตรงนี้23ไปเดี๋ยวไปตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยเอาว่าโปเกมอนไฟฟ้ายังไม่ได้จับเลย เจอยากมากเลยโปเกมอนไฟฟ้าเดี๋ยวเพิ่งเจอเลยเนี่ยแล้วก็คราวก่อนเจอไปตัวแล้วมันจะจับ แม่งยิงเม็ดเดียวตายเลย yes อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยยังน่ารักเลย มีอัลปาก้าเดินข้างๆด้วย โอ้มันอัลปาก้าอ้วนนี่หว่าอัลปาก้า เอาเลยสวยตายสองว่ะ
A few moments later.
โอ้ไม่มันเลยสู้กับตัวนี้ไม่มันเลยแบบน้องไม่สู้เลย ไอ้เหี้ยรวมๆว่า 17% เองเหรอ ได้แล้วมันต้องได้แล้ว เอาว่ะ level up พอดีโหยังเยอะเลยเวลโอเคเราก็พอดีเลยกลับบ้านแล้วก็ไปทำปืนไง อ้าวเฮ้ยโดน raid บ้านมา ไอ้เหี้ยใครบุกบ้านเฮ้ย มาดิโดนดิ <laughs> โดนลุมกระทืบ เป็นไงจะบุกบ้านอีกด้วยรู้ไหมไอ้หนุ่ม โอ้เหมือนมันเอาของมาแจกเลยวะ เยอะชิบหายโอ้โหมันเป็นปืนที่ยิงทีละนัดหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เหี้ยมีกระสุนด้วย อันนึงมันคราฟนานมากเลยอ่ะเหี้ยนี่ยังไม่เสร็จอันนึงเลยเนี่ยอันละ1 นาทีเลยเหรอ2 นาทีเลยเหรอ โอ้โหแม่ง350อันกี่ชั่วโมงวะเนี่ย มาครับ เราได้ปืนแล้วตอนนี้เราก็ได้เวลา มาอุ้ยโอ้โหมันเอาเลยมาถึงมันเอาเลยกูขาปืนเสร็จแล้วมากระสุนกูแบบ เหลือแม่งไม่ดู มาแต่เมื่อเปลี่ยนกระสุนช้าว่ะทำไมมันถึงช้าเบอร์นั้นฮะ เอาหน้าไปดิอุ้ยยุบโคตรแรงโคตรแรงเชี่ยอันตรายอันตรายหลบหลังเสาเลยหลังเสาเล่นเสาเล่นเสา เป็นไงล่ะไม่โดน แม่งเอ้ยกูสาได้ปืนมาไอ้เหี้ยยิงไม่โดน เฮ้ยโดน34เองเหรอไม่เบาจังวะ อะไรทำอะไรอะ ทำอะไรอะ103ไปดิ ทำอะไรอะทำอะไรเดี๋ยวหลังเสาเล่นเสา โอ้ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะอย่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว37ใช่ป่าวะไม่น่าใช่นะเรายิงไม่โดนหรอวะ เอ้ยมันทำไมมันไม่โดนวะ แปลกใจวะ97วะ เอานี้เลย เอ้ยมึงจะโดดไปไหนอะ ยิงเอ้ยโอ้โหอยา มาดิ67จับได้ยังวะได้ยัง เอ้ยอยาอุ้ย โดนดิ เอาว่าน่าจะได้แล้ว ได้ปะอุ้ยไม่ได้ปะ โอ้ย ลืม reload กระสุน มาดิ70เฮ้ยทำไร มาดิเฮ้ยเดี๋ยว ตายเก็บก่อนเกือบกดผิดไป 40% ได้อยู่ว่ะมาดิ ได้อยู่ต้องเอาไปได้อ่ะมี10ลูกอ่ะ มี10ลูก ได้อยู่นะ อย่างนี้ทั้งวันยังได้ ก็เอาไปอีกดิ มันจะใช้ไม่ได้ ได้แล้วจังหวะนี้เอาเลย อู้ ได้ดิก่อนนะน่าจะเป็นบอสแหละผมว่าขอเล่นรอบนอกรอบแบบว่าไปเปิดแบบหาก่อนนะ โอเคบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกัน บายครับผม